เบรกสุดท้ายทุกคนเอ้ย บอกกับตัวเองเสมอ ต้องให้ขึ้นใจ อดไว้ อดไว้ ทำงานต่อไป เดี๋ยวสักวันมันก็ดีเอง <laughs> ถ้าไม่มีงานก็จะไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินก็ค่าใช้จ่ายพอกพูนทุกคนเอ้ย บ่ต้องถามอย่างหลายเด้อจ้ะ นี่แหละมนุษย์ มนุษย์เมียฝรั่ง แต่ว่าบ่ได้หมายถึงว่าทุกคนนะ ทุกคนก็ไม่เป็นเหมือนเรา เราก็ไม่เป็นเหมือนใคร แต่จุดประสงค์ก็คือว่าอยู่ด้วยกันได้ ถ้าพึ่งพาอาศัยกันได้ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือพึ่งพาตัวเองไปด้วย เขาก็พึ่งพาเราในฐานะคำว่าคู่ชีวิตนี่แหละทุกคน มันไม่ใช่อะไรที่น่ากลัว แต่ว่ามันยืนตายตัวว่าต้องอยู่ด้วยกันนะคะบ่แม่นว่าเอาแต่ฮู้เฮาแล้วเขาไม่สนใจ ยังไงก็ตามก็ต้องพึ่งพาอาศัยแล้วก็เดินก้าวไปด้วยกัน สังคมเมียฝรั่งก็ต้องดูแลกันและกันอย่างนี้แหละทุกคนเอ้ย หวังพึ่งเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ พอมาอยู่จุดจุดนี้คุณจะรู้เองแหละ ปีต่อปีมันไม่ใช่หรอก แต่เดี๋ยวสักพักจะมากกว่านี้แน่นอน อืม จะรู้เยอะกว่านี้ เอาละเดี๋ยวไปเบรกก่อนทุกคน เพื่อนแซวละเธอพูดอะไรอยู่